สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง E-DOK News เหมือนเดิมนะคะ จากเมื่อวานนี้ที่เราได้รายงานไปนะคะ เกี่ยวกับข่าวที่น่าปลื้มปิติใจสำหรับประชาชนชาวไทยของเรานะคะ เรื่องวันที่ หกถึงเจ็ด มิถุนายนนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาถพิรัตกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีเปิดโครงการเรือหลวงแห่งธรรม สู่การตื่นรู้ยุโรป พระธรรมทูตภาคประชาชน ณ ห้องประชุมโรงแรมฮิลตันมิวนิกซิตี้ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา และเมื่อวานนะคะ แอดมินของช่องเราได้นำเสนอไปวันแรกนะคะ ก็คือวันที่ หก มิถุนายน ที่เจ้าคุณพระสินีนาถได้ไปเป็นผู้แทนพระองค์ในการเปิดโครงการนะคะ เราก็จะได้รับชมไปแล้วนะคะ ภาพที่นำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็เป็นภาพของงานเปิดโครงการวันแรกนะคะ วันนี้ก็เป็นภาพของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีที่ได้ทำการเปิดโครงการในวันที่สองนะคะ โดยวันที่สองนะคะ วันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปวันที่สอง สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร ทรงเข้าร่วมโครงการเรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรป พระธรรมทูต ณ ห้องประชุมโรงแรมฮิลตันมิวนิกซิตี้ โดยข้อมูลรูปภาพเราได้มาจาก เฟซบุ๊ก วีรพล วงสมุทรนะคะ และเพจ เฟซบุ๊ก ไทยคลาสสิกนั่นเองค่ะ ก็ขอขอบคุณข่าวและข้อมูลนะคะ จากเพจ เฟซบุ๊ก ไทยคลาสสิก และภาพอีกครั้งนะคะ จาก เฟซบุ๊ก วีรพล วงสมุทรนะคะ ที่สะกดด้วยตัวภาษาอังกฤษค่ะ ก็อย่างที่ทุกท่านได้รับรู้รับฟังรับชมกันไปนะคะ แฟนๆที่ต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยการกลับมาของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ต่างรู้สึกปลาบปลื้มใจแล้วก็รู้สึกมีความสุขนะคะ ที่ได้เห็นการกลับมาของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ สมกับการรอคอยมายาวนานนะคะ หลายปีได้แล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนยังคงขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็เป็นพลังบวกให้กันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ